เอลิสเนลสวัสดีค่ะ
เข้าอีกเข้าอีก
มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูเคสนี้นะคะ
บีตีฉันอยู่
เคสนี้ลูกค้าแนะนำมานะคะ แต่ว่าลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าใหม่ของทางร้านนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน
ลูกค้า
ถ่ายรูปให้หน่อย
อ่า
โอเค เคสเมื่อกี้ก็หนักอ่ะ
หนักไหม
ทั้งเลือดทั้งหนองใช่
จริงเหรอ เธอไม่ถ่ายไว้เหรอ ไม่ได้ถ่าย ลูกค้าเก่าเหรอไหม
ใช่เคยมาทำนะ มืดไหม
ชึบชึบ
ไม่ใช่จ้าไหม
ได้อยู่
โอเค
เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
เจ็บเหรอ แคะแคะมาเองหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
ยังยังไม่แคะยังไม่ตัดเองเลยใช่ไหมคะ โอเค ตอนทำก็จะเจ็บๆนิดนึงนะคะ
ทำได้ค่ะ
อ่าโอเค ตัดเล็บนิดนึงนะคะ ข้างปกติตัดเองเหรอคะ
ปกติตัดเองค่ะ
เราตัดเองเพราะว่าเล็บลูกค้าไปหมดแล้วตรงเนี้ย
นี่ลูกค้าอยู่ภูเก็ตไหมคะ
เป็นเป็นเป็นน้าเหรอ เป็นน้าของโจเหรอ
ไม่ ทำไมเขาเพิ่งพามา
โจไม่ว่างอ่ะ
<laughs> อ๋
อืม
โจทำงาน
อ
เพราะเพราะนางเพราะนางเองก็เป็นลูกค้าเรามาเป็นปีแล้ว มา
ข้างเล็บไปหมดเลย
ใครอ่ะ อ๋อ ดูผ่านกล้องนะ ชัดไหม บ้านนู้นเขาคุกับปั่นกาแฟอีกแล้ว
เหม็นอีกแล้วนั่น
ความเป็นมะขาม
คั่วเป็นมะขาม
อืมกลิ่นไม่ได้เหมือนกาแฟเลย มาก่อนอยู่นะ
แต่ว่ามันเหมือนกับเขาแคะมันแล้วหน่อยนึงนะที่ว่าเพราะว่าเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยเลือดออกแล้ว
ถุงมืออะ ถุงมือ
เออไปไป
ถุงมือให้หน่อย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ถุงมือ
วิ่งถุงมือหน่อย
ทำท่ายึกเฉยๆแหละ
ยึกยักงั้น
เออทำท่ายึกยัก
เออ แป๊บนึงไงบอส
ได้ นะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้ขายกาแฟได้เหรอ
ไม่ค่ะ
เขาคั่วเล่นของเขาอะค่ะเขาเขาเขาว่างลูกค้าเขาว่าง
มาค่ะเขาคั่วเฉยๆค่ะ
ไม่เหมือนเราเนาะ
ใช่
ยุ่งจนหัวฟูเลย
ถ้า
ไม่บ้างเลย
ถ้าถ้าช่างที่นี่ว่างก็คือจะเตะนู่นเตะนี่เล่นแล้วก็นั่งเก็บบางทีก็เตะถังขยะเล่นบ้างแล้วก็นั่งเก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ในร้านเนี่ยเมื่อกี้หอมมะลิมากเลย
หอมมะลิ
ที่นี่เหรอคะ หอมเหรอ
ไม่เป็นไร
มะลิ
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนนะ
แรงไหมคะ
หอม หอมมาก
หอมมากใช่ไหม ใกล้แล้วใกล้ใกล้ถึงวันแล้วเดี๋ยวต้อง
ก็ถูกหวยแล้ว
ต้องซื้อมาไหว้อีก
เมื่อวันก่อนได้ได้หนมโคเนาะ
ตู้ยังไม่มาเลยเนี่ยวันนี้แหละเขาส่งตู้มาละ ตู้
แล้วบอสจะเอาไปล้อมเพชรไหมคะ
ไม่หรอก
หนิงรู้จักร้านเพชรนะคะบอส
ไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้องล้อมเพชรก็ได้เดี๋ยวทีเนี้ยจะหวงหวงตู้มากกว่าพระ
เจ็บนะ บอสมือเบามาก
เนี่ยของแกมันเป็นแผลมาอยู่แล้วอะยังไม่นั่นเลย
เห็นเล็บแบบนี้นึกถึงเล็บพี่แข
เออตอนนี้เป็นไงแล้วก็ไม่รู้ถ้านานขนาดนี้พี่ว่าแกถอดเล็บแน่เลย แกน่าจะไปถอดเล็บแล้วแหละพี่ว่า
แกยังเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กไหม
เอ้ยยังยัง
ถอดพอเลี้ยงใหม่มันก็เป็นอีกไหมอะบอส
ยังเคลื่อนไหวอยู่ ใช่เพราะว่าทรงมันเป็นแบบนั้นเนี่ยค่ะ
มาทำอะไร
ดูค่ะ
อ่านั่นแหละมาทำอะไร
มาดูค่ะ
อ๋อได้ยินว่าหิว
มาดูค่ะ พ่ออยากแงะเป็นด้วยอ่ะ
พี่หัดให้เอาไหมเดี๋ยวพี่ตัด
มันต้องตัดให้เป็นก่อนมันต้องตัดให้เป็นเล็บขบก่อน
ให้ฝนก่อน แล้วพอฝนเป็นฝนก็ไปนั่งแงะของตัวเอง
ใช่
พี่ตัดให้เป็นได้
เห็นไหมมีแต่คนรัก
เรื่องตัดให้มันเป็นเล็บขบเนี่ยพี่ถนัดนะ
จริงถ้าตัวเองไม่ขบไปแคะลูกค้ามันมันมันจะไม่โปรนะเธอ
เออ
เพราะเราจะไม่รู้สึก ว่าอุ๊ยลูกค้าแบบไหน
ของลินใช่ไหม ของลินขบของลินขบ
อ่าหอลิงก็ขบแล้วใช่ไหม
ของหนูก็โทรแล้วของหนูไม่แงะ
ลินแคะแล้วไง
เธอต้องฝึกแคะเองด้วยเธอเธอลองแคะเองดิ แล้วก็ดูว่ามันจะจบหลักสูตร
หนูหนูเขาโชว์เขาโชว์
แกะหนังของบอส
ไหม
เล็บขบกันแล้วเนาะ
ล่าสุดโชว์เล็บขบกันแล้ว
พรุ่งนี้พี่แกะแงะให้หนูได้ไหม
อ่า
สลับกันแคะ สลับกันฝึก เจ็บเหรอคะ
หนูกลัวเจ็บอ่ะ
ฝน อย่าไปเล่นกับพี่ลินนะ
ไม่เจ็บ
สามเดือนแล้วก็บอกพี่ลินแง่ให้ไม่แง่เลย เดี๋ยวบีพี่ทำให้พี่ทำให้จนป่านนี้แล้วไม่ได้ทำเลย
ช่าง ช่างก็ไม่ว่าง
จน จนหายคันแล้ว
นี่ไงให้ฝนให้ฝนฝึกดิ
อีกขนตาไอ้ฝนยังยังไม่เสร็จเลยนะ
ไว้ตายแล้ว
ให้ฝน
อ่าขนตาฝนยังไม่เสร็จ
เมื่อเช้าจะทำบีบีให้พี่นายก็ยังไม่ได้ทำ
บีบีพี่นาอีกอ่า
ดูดิ คนตาหนูดูดู
แล้วพี่หนิงจองไว้อีก
เตรียมของ
สภาพคนตาหนู
อ่า
เรียบร้อยเตรียมของไว้เรียบร้อยลูกค้าเข้ามา
มันเราต้องทำ
อืม
เราต้องทำให้ยุ่งยุ่ง
ต้องทำแบบเหมือนยุ่งๆอ่ะลูกค้าจะเข้าดี
พี่พี่เน่ง เฮนูไหม
ฮะ
เฮนูไหม
ไม่เห็นหรอกได้ยินแต่เสียง
ไม่เห็น ใครอ่ะ
ไป พี่ถือแบบนั้นเห็นเท้าหนูไหมหนู
อ๋อไม่เห็นไม่เห็น พี่พี่อ่าในกล้องนี่เห็นแต่ เล็บนิ้วโป้งลูกค้ากับมือบอสก็พอ
โอเค แย่แย่
แกเขียนบอส
บอสให้ให้เท่า ใกล้แล้วนะ
ตอนลินนอนให้เลือดเมื่อกี้นะ
อ่า
ในหัวลินอ่ะนึกแต่ถึงตอนเขาจุดพลุเข้าไม่ได้
จุดพลุ
พี่เบียร์มาดูทำไมอย่างเงี้ยเป็นแล้วป่ะ
ตุ้มตั้ม
ก็พี่ก็พี่ต้องดูเทคนิคของบอสอะไรด้วยไง
ในหัว
พนักงานดีเด่นนะบอสนะ
ไอ้ที่มานั่งไม่ใช่จะหลับ ดีๆทั้งนั้นมานั่งเฝ้าทำงานอ่ะ
อ้าว
ใช่หนูก็มาดู
มันดีมากเลยอ่ะ
หนูก็มาดูเทคนิค
พี่ขึ้นไปนิดนึง
ก็เป็นลูกน้องดีเด่นไงเนาะ
ของบอสบ้าง
เจ้านายนั่งทำงานลูกน้องนั่งดูเห็นไหมดีดี
โอ้ยอยากดูด้วย
จะทะเลาะกันแล้วบอส
พี่บีไม่ให้นั่งนิดหนึ่งอ่ะ
เนี่ย pusher มีอ่ะคนละอันเลย
ถามความคิดเห็นลูกค้า
ไม่แทงกันอ่ะ
อ๋อ คิดว่าจะให้ช่วย
<laughs> อยู่ร้านทำแล้วต้องเอา pusher แทงกันละเธอ
หนังมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สู้ๆค่ะลูกค้า
ไม่เจ็บโอ้โหพี่เก่งมากเลยวัดมังกรด้วย
เจ็บไหม
อ่ะแชร์
ฮะ
อ่ะไม่รู้อ่ะอ่ะ
แชบ แชบว่ะมันว่า
ไม่ไม่ดีมากทำพม่า
อ๋อ
แซบว่ะนะ
พูดเป็นแล้ว
ได้ยินว่าแซ่บ
อืม
แชร์
เพิ่งประชุมไปเมื่อวานนี้
อืม
อุ้ยเปื่อยไม่ได้เสื้อนี่
อย่าเลียเสื้อเพื่อน
เออดูกัดด้วย
พูดถึงไป ก็อยากได้ไม้ไอ้นั้นอ่ะ
โล่งไหมคะ
มาค่ะ
ยังมีอยู่ไหม
ไม่ใช่ไม้เซลฟี่อ่ะ
ไม่มีแล้ว
ตั้งกล้องเลย
ไม่มีแล้วลูกค้าบอกไม่มีความรู้สึกแล้ว <laughs> ชาหมดแล้ว
นั่งแค่ตะขบนี่น้ำลายเหมือนจะไหลนะจริงๆจริงว่าลิงจริง
อยากเหรอ
มันเพลินพี่จนบางทีลืมกลืนอ่ะน้ำลายอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
น้ำลายไหลลงข้างปากก็มีนะ
อืมไม่ใช่หิวนะ
คิดว่าอยากกินเล็บขบลูกค้า
มันเพลิน
บางทีลูกค้าได้ร้องทักอ่ะ เอาไหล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 อะไรอย่างเงี้ยไอไอเรานึกว่าเลือดนะ
น้ำลาย <laughs> น้ำลายช่าง
ก็เช็ดใหญ่ไม่ใช่น้ำลายช่าง
ตอนนี้ตัดหนังขบให้ลูกค้าลูกค้ามา มันเยอะพี่ เยอะเยอะเยอะนี่แบบ <laughs> พูดแบบน้ำลายท่วมไปด้วยอะ
ลืมน้ำลายแล้ว
มันเลยถ้าเจออย่างนี้นะแต่ต้องขอเป็นหนังอย่างเดียวนะถ้าเล็บ
หนูชอบชอบลูกค้าแบบนี้แหละสู้แบบไม่ถอยไม่อะไรอ่ะ
เออพี่พี่ชอบแบบเอาหนังอะ ถ้าเล็บนี่โอ้กว่าจะออก ไม่โฟลจริงๆเอาออกยาก
เวลาแกล้งเสียไม่บอสไป
บอสยังไม่ได้สั่ง
กลับมาก่อน
ไปเอาไป
เอา
ดูของดีเด็ด
เดินไปจะถึงแล้วก็ไม่หยิบ ถ้าถ้าขนาดนั้นก็มานั่งรอก่อนแล้วค่อยไปเอาก็ได้
บอสบอกให้กลับมานั่งรอก่อน ซื้อปะ
อืม มีหรือเปล่านี่
มี
ดูดิ
มี
เหมือนพี่แน็กหยิบมา
เออ
เหมือนจะเต็มขวด
ไม่มี
สักหยดก็ไม่เหลือ ตะแคงแล้วยังไม่ออกอะแทบบิดขวดอะวันนั้นอะ
แล้วเติมเติมนะไม่ใช่ไม่เติม
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ว่าใช้หมดนะ
หก
หก ภาพในกล้องชัดไหม
ใช่
อ่ะตอบด้วย
อยากได้เหล็กแบบของบอส
อืมไม่ค่อยอะ
ไม่ค่อยเหรอ
อะ
อยากได้อะไรคะ
เหล็กแบบของบอส
เด็กแบบของพี่เหรอ
อ่าเดี๋ยวประมาณสักปลายปลายเดือนพฤษภาเราจะเปิดการประมูลกันค่ะ
ดูดิ ดู
ประมูลอะไรอ่ะ
ปริ้นหนังออกมาดิ
พุชเชอร์
smooth มากเลย
ประมูลของบอสโอ้ย
โอ้
เอาเพราะหลายคนก็อยากได้
อย่างเดียวใหญ่โตอะ
หนูเลิกอยากได้แล้ว
เนี่ยได้อย่างน้อยก็มีดารินคนนึง
อืม อยากได้จริงๆนะ
ลูกค้ายังก็จะขอซื้อต่อเลย บอกจะเอาแบบของพี่วะ
ไอ้ฝนว่าแซ่บว่ะ
<laughs>
แชร์
ฝึกเลยเธอฝึก
โอ้ยมันแทนเนี่ย
นิ่ง
เธอฝึกขึ้นมาเลย
ลูกค้าก็นิ่ง
มันสนุกนะพี่จะบอกให้
ลูกค้าสนุกไหมคะ
สนุกลูกค้าบอก
<laughs>
เอ๊ะลูกค้านี่ยังไง
ลูกค้าเงียบนะ
สอบสัมภาษณ์ลูกค้าที่เจ็บไหมคะ
ที่ไหนได้เงยหน้าขึ้นไปลูกค้าเป็นลมอยู่
อืม
อ๋อถ้าขึ้นมาข้างบนเราใช้กรรไกรดึงได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
มันมันจะไปทิศทิศทางของของมันเอง
อื
อืม
ม
พันขอบเล็บเลยอะ
เห็นไหม
มันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ
เห็นไหมนิ่มไปเลยนะ
เอามาเดี๋ยวพี่ลองให้
มาฝนฝนมา
อันตราย
น้ำตาไหล
ฮะ
อ่ะ
น้ำลายไหล
น้ำลาย
น้ำตาไหล สงสัยเสียใจ
น้ำลายไม่ใช่น้ำตา
ไม่รู้น้ำตาหรือน้ำลายอะ
นี่ เจคนเนี้ยเฟี้ยว แต่พี่ไม่เห็นแกนานนะ ที่แต่ก่อนแกเคยมาซื้อไอ้พวกอุปกรณ์อะเช็ดรถนะ
อืม
แกชอบใส่ขาสั้นแบบนี้แหละ
อืม
จะเห็นแก้มแก้มก้น
เหมือนทอมเลย
ใช่ใช่แกจะแต่งตัวแบบนี้แหละ
แต่งไทยเนาะ
แกแต่งตัวเฟี้ยวๆแบบนี้แหละ
อ่าเมื่อวานลูกค้าคนนั้นเขาบอกหนิงว่าเขาจะมาวันนี้ใช่ไหม
คนไหน
ที่พี่คุย เป็นนานสองนานนั้น
คนไหนวะ
แกบอกแกจะมาวันนี้
คนไหนครับวะ
ใครอะ
ตอนที่พี่ขึ้นนั่งทำเล็บนะ
ใครเหรอ
เอ้ย ให้รูปมันอยู่ตรงกลาง
ไม่ได้เห็นนี่ด้วยไง
เขาดูแค่เดี๋ยวค่อยมาปิดจ็อบทีเดียว มอนมันแย่งงานหนิง มันพามือไปเลยนะเมื่อกี้
ไม่
แซ่บ
แซ่บ คือข้างๆนั่งกินอะไรกันอยู่
เล็บขูดฝนเริ่มไม่ใช่ส้มตำแซ่บ
มึงกินส้มตำเลย น้ำลาย
อะไร มันนี่ดูว่าตา
ว่าหนูคิดว่าหนูคิดว่ายังมีอีกนะ
ไอ้
ถ้าหนูน่าจะหนูจะล้างแล้วไม่รู้
ไอ้ ไอ้พวกเนี้ยไม่ได้แคะแต่แย่งซีนมากเลยนะ <laughs> ซื้อซาซื้อซาแย่งซีนแย่งแย่งซีนลูกค้ามากเลยลูกค้าไม่ได้ซื้อซาด้วยเลย
ไม่เคยได้เห็นมอสเออหรือว่าเคยได้เห็นแล้วที่แบบเล็บฝังอยู่ข้างในลึกๆอะ ลินมาอยู่บอสเคยแคะบ้างยังเคยเคยแล้วใช่ไหม
พี่เหรอ คืออะไร
แค่หลายเคสแล้ว
หลายเคสแล้วแต่ลินไม่ได้มาดูเฉย
ลินอยากรู้ว่าเวลาเอาออกอะขี้ลึกๆอย่างนั้นอ่ะ
นั่ง
อืม
ฟังน้ำ
เป็นไงบ้างคะ หมดแล้วนะคะโอเคเพราะเนี้ยนิ่มไปหมดแล้ว แต่ข้างในเกลี้ยงแล้วเดี๋ยวเอาสำลีจุดให้ดู
หนูว่าหนูว่ายังมีอยู่ เลือดอะยังมี
นิดนึง
<laughs>
พี่โกนมากเลยนะ
ลึกมากเลยอะ
ใช่
ลึก
ก็ต้องโทนดีแล้วถ้าไม่โทนมันไม่ออก
เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยเหรอคะ
ทำไมคุณตามึงมีอยู่ครึ่งเดียว
แสดงว่านัด
ความรู้สึกความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนทำ
ช้า
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
มันจิ๊ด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 
จี๊ดจี๊ดคันคันใช่ไหมคะ มันจะฟินฟินเนอะ แล้วพอพอออกก็จะรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย
ฟิน จ้า
ฮาโลวีนอีกแล้ว
ชุนจัง ไปไปไป
ตายแล้วขาวขนาดนี้ดูนิดหนึ่งก็แดงแล้ว
นะ
อันนี้ยาแก้อักเสบเดี๋ยวหยีหยอดยาแก้อักเสบให้ลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าจะจะรับลูกค้าแจ้งที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ ขวดละร้อยเก้าสิบนะ
นี่ไงเรามาดูก้อนไอ้นะเนี่ยก้อนนี้นะ
โอเค อ่ายาแก้อักเสบตัวเนี้ยไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่ามันสกัดจากสมุนไพรนะคะ ถ้าลูกค้าทางบ้านสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจ RichnailProfessional ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะจบเคสนี้นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่หนังนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
มันคุยอะไรกัน
สวัสดี